สวัสดีครับพบกับช่องเว็บร้อยสิบไวพาเที่ยวครับเว็บร้อยสิบไวพาเที่ยวที่พามาเที่ยว แถวปากน้ำระยองนะครับเพื่อนนั่นปากน้ำบ่ครับอ่าอยู่แถวอ่าที่ว่าน้ำไหลลงทะเลนะครับน้ำน้ำแม่น้ำนะครับโอ้โหว่าแม่น้ำอย่างนะครับ พอเรียบร้อยสิบไว ครับผมจากนะครับพามาชมเรือประมงจำนวนมากมายนะครับ บอกไงคือจำนวนหลายนะครับเพิ่นจอดไว้เป็นระเบียบนะครับเป็นระเบียบนะครับอ่าของใครของมันนะครับของบอกไงคือของบริษัทใครของบริษัทมันนะครับของเจ้าไผเจ้าอ่าคนละอ่า เพิ่นจอดไว้เป็นระเบียบนะครับความงามนะครับ <coughs> ชมความงามตรงใส่บนเดียวปลาเอากุ้งเอาหอยเอาอะไรมาขึ้นตรงนี้นะครับเป็นตรงใส่ที่ขึ้นตรงนี้นะครับทั้งหน้าเนี่ยครับ ตรงขามเลยนะครับ เพราะว่าเรียบร้อยสิบใบกะเพื่อนดีขี่รถมามาเห็นอ่าเพิ่นเขียนว่าแถวนี้เพิ่นปากน้ำบ่ครับปากน้ำปากน้ำนะครับ ปากน้ำระยองบ่ครับตรงที่ว่าน้ำจืดไหลลงทะเลนะครับอยู่แถวนี้นี่เป็นน้ำกร่อยมี อ่าคนมาตกเบ็ดหลายแล้วตกปลาครับเนี่ยผ่าพายางเหมือนน้ำกันนะครับยางไปเรื่อยๆนะครับ อ่าชมไปน้ำกันเลยนะครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเว็บร้อยสิบไอเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับมื้อนี้ มื้อนี้คลิปนี้ก็พามาชมเรือประมงนะครับจำนวนมากมายนะครับ <laughs> คือจำนวนหลายนะครับ นะครับชมไปน้ำกันเลยนะครับอ่า มีการขอเพิ่นขึ้นไปท้ายน้ำนะครับอ่าชมไปเรื่อยๆชมไม่จบนะครับอ่า ครับเรื่อยร้อยสิบใบก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ครับอย่าลืมติดกดติดตามเด้อครับกดติดตามในช่องเว็บร้อยสิบใบเด้อครับอ่านี่ครับมาไกลถึงจังหวัดระยองนะครับคลิปนี้ครับ พอดีก็ มาเห็นเรือประมงจอดนะครับทุกเที่ยก็เว็บร้อยสิบก็ บ่ได้มาด่วนแล้วนะครับหลายสิบปียี่สิบปีเลยนะครับเที่ยที่บ่ใครเห็นเรือมาจอดนะครับ สงสัยอ่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงน้ำ อ่าขึ้นทะเล แห้งหรือว่าเป็นยามมื้อเช้าครับว่าเว็บร้อยสิบมาไทยแต่เช้านะครับยามมื้อเช้าครับ เพราะว่าก็มีเรือประมงเขามาจอดนะครับเรียงรายกันโอ้ยยาวนะครับจอดไปไกลยาวไปไกลหมดนะครับพุ่นละครับมองไปไกลหมดครับหลายนะครับ แถวนี้คือที่มันเป็น เอาปลาขึ้นนะครับทั้งหน้าทั้งตรงข้ามนะครับนี่เป็นตลาดปลานะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาช่องเว็บร้อยสิบไว้ด้วยนะครับฝากนะเด้อครับเพื่อตั้งใจนะมาไกลนะครับมาไกลถึง หกร้อยกิโลนะครับ <laughs> มาหกร้อยกิโลนะครับเลยมาหอดครับ ขี่รถนี่จนเหงานะครับ นะครับ ภาพอาจจะยึกยักยึกยักหน่อยนึงนะครับอาจจะมีจากการยึกยักยักหน่อยนึงนะครับอ่า นะครับ บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับบอกเลยครับบรรยากาศดีนะครับ นี่ขึ้นเป็นน้ำขึ้นนะครับ นะครับชมไปกันนะครับว่า มาจากทั้งพุ่นเลี้ยวไกลๆกับมาจากเป็นแม่น้ำนะครับแม่น้ำน้ำขึ้นนะครับ ใส่ช่องน้ำขึ้นนะครับ น้ำก็จะไหลลงทะเลตรงนี้นะครับหม่องนี้นะครับแต่ว่าเรียบร้อยสิบใบบ่ได้ย่างไปท้ายหม่องน้ำไหลลงไปนะครับว่า ครับนะครับจะไปทางขวานะครับน้ำจะไหลไปทางขวานะครับ นะครับเรือหลายนะครับผมมองไกลๆครับกำลังสิออกมาก็มีนะครับ เรือครับเรือประมงนะครับ ระวังนะระวังนะล่ะ อ่า นะครับขอบรรยางขึ้นไปนะครับขอยางขึ้นไปเรือนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเว็บร้อยสิบไว้ด้วยนะครับว่าจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ เนี่ยครับ โอ้ยได้ได้ชมไก่คิดแล้วนะครับว่าโอ้ครับนะครับตื่นเต้นรู้สึกตื่นเต้นนะว่ากล้าขึ้นไปนะครับเพิ่นบอกให้ขึ้นไปเยอะนะครับ เพิ่นก็ใจดีนะครับใจดีมากๆเลยนะครับให้ขึ้นไปถ่ายนะครับ นะครับ โอ้หลายนะครับเรือครับหน่อยครับเยอะแยะเลยนะครับมีแต่เรือนะครับจอดเต็มไปหมดนะครับ นะครับ กำลังเข้ามากับมีนะครับ เดี๋ยวเราสิไปก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ขอจบคลิปซ้ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ